ถึงเรื่องความเดือดร้อนในที่อยู่อาศัยของประชาชนนะคะ
ครับ
อยู่ใกล้กับนิวทีวีของเรานี่เองไปที่ซอยลาซานสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้า ปรากฏว่ามีเจ้าของห้องพักในคอนโดหรูเนี่ยกว่า ยี่สิบ คนค่ะ เดือดร้อนค่ะ มายื่นหนังสือให้กับสื่อของเรานะคะ เพื่อจะได้จัดการกับคอนโดที่เข้าไปอยู่แล้วไม่เป็นไปตามที่โฆษณา แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเรื่องของรอยร้าวน้ำรั่วซ้ำซากเรามาดูกันนะคะ หนึ่งในเจ้าของห้องพักค่ะได้เปิดเผยกับเราบอกว่าได้ซื้อห้องน้ำได้ซื้อห้องค่ะ แล้วก็เข้าอยู่ประมาณไม่ถึงหนึ่งปี แต่ว่าพบปัญหาเรื่องของห้องมีรอยร้าว น้ำรั่วซึม ผนังพัง มีเชื้อราด้วย มีปลวกด้วย ความปลอดภัยก็ไม่ได้มาตรฐานนะคะ
อืม
ระบบแจ้งเตือนไฟไหม้มีปัญหา อ้าวอย่างนี้ก็แย่เหมือนกัน แม้จะแจ้งไปยังผู้รับผิดชอบ ซึ่งได้ส่งช่างมาซ่อม พบว่าก็ยังไม่ได้มาตรฐาน แต่ปัญหาเดิมก็ยังกลับมาอีกด้วยวันนี้ก็เลยมีการร้องเรียนกับสื่อเพราะอยากให้ผู้รับผิดชอบดูแลอย่างจริงจัง และให้นำช่างที่มีความรู้เนี่ยเข้ามาซ่อมเพื่อจะให้มีมาตรฐานนะคะ ด้านเจ้าของหอพักที่ห้องพักที่อาศัยที่อยู่อยู่มากว่าสามปีได้บอกว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ยก็พบปัญหาอย่างที่บอกไปนะคะไม่ใช่คนเดียวที่พูดนี่เขาพูดกันมาพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
มีทั้งเรื่องของผนังร้าวน้ำรั่วซึมส่วนของสวนที่เป็นสวนเนี่ยมีกลิ่นเหม็นที่มาจากท่อด้วยแล้วก็ระบบส่วนกลางอื่นไม่เป็นไปตามคำโฆษณาก่อนเข้าซื้อตอนนี้ก็ช่วยกันรวบรวมข้อมูลเตรียมร้องเรียนกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะไปฟังเจ้าของห้องพักกันค่ะ
เขาเขาอ้างว่าหมดประกันแล้วตั้งแต่ต้นเลยค่ะ อ่าลินอยู่ที่นี่เกือบสามปีแล้วค่ะ แล้วก็ปัญหาพวกนี้ลินจะเห็นจากคนอื่นๆเรื่อยๆ แล้วตัวของลินเองอ่ะคือหน้าห้องลินอ่ะมันจะมีหน้าทางเดิน มันจะมีรูโหว่โหว่หนึ่งที่หน้าฝนฝนตก น้ำจะหยดลงมาจากข้างบนถึงข้างล่าง แล้วทีเนี้ยตรงนั้นอ่ะพอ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 แจ้งเคลมแจ้งซ่อม อ่าโครงการก็จะไปซ่อมให้ พอซ่อมให้เสร็จปุ๊บ ทุกอย่างกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แต่พอฝนตกมาอีกรอบหนึ่ง เกิดปัญหาเดิม แสดงว่าเหมือนแก้แค่ฝ้าเฉยๆ ปรากฏว่าไม่ได้แก้ตรงที่รอยรั่ว ทั้ง
อันนี้เดี๋ยวขอพูดรวมๆเรื่องของส่วนกลางก่อนละกันเนาะถ้าพูดเรื่องในห้องมันมันหลายปัญหา ถ้าพูดเรื่องในห้องปัญหาหลักๆก็คือเรื่องรอยร้าวแก้กี่ครั้งก็ไม่หาย เรื่องการใช้ช่างต่างด้าว ช่างต่างด้าวเข้ามา โดยไม่มีความรู้ซ่อมไปงานงานซ่อมกี่ครั้งก็ไม่หายไม่มีวิศวกรมาดูแล ถ้าเรื่องของส่วนกลางประตูคีย์การ์ดตั้งแต่ป้อมยามจนถึงประตูคีย์การ์ดเข้าออกทั้งสองตึก ไม่มีการเซตระบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างทางเจ้าของร่วมทุกคนต้องเป็นคนเรียกร้องให้เปิดระบบในการใช้งานและทุกวันนี้ป้อมยามก็ยังคงไม่มีการเปิดระบบอยู่ดีซึ่งไม่รู้ว่าจะใช้งานได้เมื่อไหร่เรื่องประตูหนีไฟทั้งสองตึกทั้งสองฝั่ง ยังคงไม่ยอมปิด ยังคงเปิดและเอาหินเอาอะไรก็ตามแต่มาขวางเพื่อไม่ให้เพื่อเดินเข้าเดินออก ใช้เป็นช่องทางการสัญจรโดยที่ช่องทางการฉุกเฉินมันก็คือฉุกเฉินนะคะแต่ก็ยังคงคงทำอย่างนั้นแล้วคนที่ทำก็คือคนของโครงการ
นี่ซอยลาซานก็อยู่ใกล้ๆเขาก็เลยมาร้องเรียนกับเรานะครับให้ช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นสื่อกลางไม่ว่าใกล้หรือไกลก็มาได้หมดนะครับร้องเข้ามาว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ